สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตอากาศประจำวันกันครับในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตอนบนลมน่าจะเริ่มนำฝนแล้วนะครับสำหรับตอนบนทางประเทศไทย ลมแรงในหลายพื้นที่หลายจังหวัดและในส่วนเรื่องของอุณหภูมินั้นด้วยความที่ยังเกิดแนวปะทะอากาศอยู่ความเย็นระลอกใหม่น่าจะ เริ่มออก action นะฮะพี่น้องให้เห็นชัดเจนขึ้นในวันพรุ่งนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรเราก็ไปเจาะลึกกันเลยนะฮะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของลมกระโชกกันก่อนจากภาพแบบจำลองเราจะเห็นลิ่มความกดอากาศสูงด้านบนเห็นไหมครับพี่น้อง High Pressure ที่แผ่ลงมาเบียดปะทะกับอากาศเดิมในบ้านเรา ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงความชันของความกดอากาศนะฮะที่เริ่มแน่นขึ้นจำง่ายๆก็คือยิ่งเส้นความกดอากาศเบียดกันชิดเท่าไหร่นะฮะลมผิวพื้นยิ่งพัดแรงเท่านั้นมาดูไล่ดูรายละเอียดทีละภาคเลยนะฮะเราจะเห็นนะครับพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่ในแผนที่ก็เป็นสีเขียวสีฟ้านะครับ นั่นเป็นเพราะว่าภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนเปรียบเสมือนกำแพงธรรมชาติที่ช่วยบังลมเอาไว้นั่นเองนะฮะ ลมหนาวที่ลงมาจึงมีลักษณะค่อยๆจมตัวลงมาแบบเนิบๆนุ่มนวลนะฮะไม่ได้กระโชกโฮกฮากนะเหมือนภาคอื่น ความแรงลมจึงต่ำกว่าระดับพกหวีหรือน้อยกว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ พื้นที่ภาคอีสานนี่ตรงข้ามกับภาคเหนือเลยนะฮะพี่น้องนี่คือด่าน หน้าพื้นที่แรกนะฮะที่รับแรงกระแทกจากมวลอากาศเย็นเต็มๆโดยเฉพาะพื้นที่ริมฝั่งโขงและพื้นที่โล่งแจ้งจะเห็นเป็นแถบสีเหลืองเลยพี่น้องสลับสีส้มนั่นคือลมแรงในระดับพกหวีขึ้นไปเป็นระยะระยะตลอดทั้งวันและก็ ให้ระวังช่วงบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนั่นแหละครับลมจะแรงขึ้นตามกลไกการยกตัวของอากาศร้อนนะฮะ จุดเฝ้าระวังพิเศษก็คือช่วงนครพนมนะฮะบริเวณนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานีโดยเฉพาะอำเภอริมโขงและพื้นที่อีสานล่างอาจจะเจอระดับสังกะสีกระพือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปวูบวาบเข้ามาได้ในบางช่วง พื้นที่ภาคกลางนะครับลมพัดผ่านได้สะดวกจริงนะฮะแต่ด้วยสิ่งปลูกสร้างปลูกสร้างนะครับพี่น้อง สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ระยะทางที่ไกลจากต้นทางก็ทำให้แรงลมลดทอนลงไปส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นสีเขียวมีสีเหลืองแซมบ้างในช่วงบ่ายแก่ๆความแรงลม ก็อยู่ระหว่างลมโชยนะครับพี่น้องถึงลมระดับพกหวียกเว้นที่โล่งแจ้งในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีและสระบุรีอาจจะเจอแรงลมระดับพกหวีได้บ้างนะฮะ ภาคตะวันออกลมมรสุมพัดสอบเข้าหาฝั่งนะฮะพื้นที่ชายทะเลจะสัมผัสลมได้แรงกว่าพื้นที่ตอนในชัดเจนนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับชลบุรีแถวเกาะสีชังพัทยาและระยองลมก็จะอยู่ในระดับ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ก็คือระดับพกหวีในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะฮะ เราจะเห็นด้วยภูมิประเทศที่เป็นคอคอดกะนะฮะที่แคบทำให้เกิดปรากฏการณ์นะฮะ ปรากฏการณ์ลมถูกบีบอัดนะฮะก็นั้นก็จะต้องมีลมแรงจุดเฝ้าระวังก็คือประจวบคีรีขันธ์โดยเฉพาะพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลอย่างทับสแกบางสะพานลมอาจจะแรงถึงระดับสังกะสีกระพือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปได้เลยนะฮะ ในขณะที่ฝั่งอันดามันนะฮะภาคใต้เทือกเขาทำหน้าที่ก็เป็นกำแพงยักษ์นะฮะบังลมมรสุมคล้ายๆภาคเหนือนะฮะ ลมก็มิดชิดหน่อยครับลมจึงค่อนข้างสงบในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตรงนี้ก็คือพื้นที่กระสุนตกนะครับพี่น้องต่อไปนี้ ลมมรสุมมีระยะการพัดหรือเรียกที่เรียกว่ายาวไกลนะฮะผ่านอ่าวไทยโดยไม่มีอะไรขวางกั้นมันก็จะสะสมพลังงานมาเต็มที่ก่อนพุ่งชนชายฝั่ง ซึ่งตั้งแต่วันนี้ไปนะฮะพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยทั้งฝนทั้งลมเลยนะครับก็ก็จะลมแรงต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืนนะฮะก็เป็นลมระดับสังกะสีกระพือกินพื้นที่กว้างในทะเล ก็จุดเฝ้าระวังในวันนี้หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปก็อย่างสุราษฎร์ธานีนะฮะ อย่างที่สมุยพังงานแล้วก็ แล้วก็นครศรีธรรมราชตลอดแนวชายฝั่งนะฮะโดยเฉพาะอำเภอหัวไทรปากพนังเนี้ยพี่น้องเห็นไหมครับ สงขลาก็มีอำเภอเมืองอำเภอจะนะสิงหนครแล้วก็พื้นที่ของจังหวัดปัตตานี คราวนี้เรามาดูกลไกที่ขับเคลื่อนสภาพอากาศในวันนี้กันครับเราจะเห็นลิ่มความกดอากาศสูงกำลัง ค่อนข้างแรงนะฮะแผ่ลงมาซึ่งเกณฑ์ที่เราใช้ดูก็คือ หนึ่งพันสิบสอง ขึ้นไปนะครับพี่น้อง ก็เป็นการขยับตัวของเส้นเหล่านี้บอกอะไรเราบ้างครับพี่น้อง ก็เราจะเห็นว่าเส้น หนึ่งพันสิบสอง นะครับ หนึ่งพันสิบสี่ ซึ่งเป็นเส้นแบ่งระหว่างอากาศเย็นและอากาศอุ่นนะฮะเริ่มขยับลงมาพาดผ่านบริเวณเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน รวมถึงภาคอีสานตอนล่างด้วยลักษณะแบบนี้ก็เป็นสัญญาณของอากาศแห้งกดจมในบางพื้นที่ในขณะเดียวกันมันก็ทำหน้าที่เป็นตัวดันนะฮะอากาศร้อนชื้นที่มีอยู่เดิมให้ยกตัวขึ้นก่อให้เกิดแนวปะทะอากาศ ก็ทำให้เกิดฝนนะฮะพี่น้องก่อนที่อากาศเย็นจะเข้ามาแทนที่ในขณะเดียวกันเราจะเห็นเส้น หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก เห็นไหมครับด้านบน ขวามือแย้มๆเข้ามาแตะขอบชายแดนภาคเหนือและอีสานนี่คือเส้นของอากาศเย็นของจริงนะครับพี่น้องก็ทำให้พื้นที่แถบนี้อุณหภูมิเริ่มลดลงและมีความเย็นที่สัมผัสได้ สำหรับพื้นที่ภาคใต้บริเวณนี้ไม่มีเส้นความกดอากาศสูงนะฮะในระดับ หนึ่งพันสิบสอง ในระดับ หนึ่งพันสิบสอง ขึ้นไปถึงนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันกลายเป็นพื้นที่ที่มีความกดอากาศต่ำนะฮะกว่าเมื่อเทียบกับตอนบนประกอบกับการบีบอัดของเส้นความกดอากาศที่แน่นทางตอนบนทำให้เกิดแรงผลักดันมวลอากาศลงสู่พื้นที่ที่มีความกดอากาศต่ำกว่า ทางภาคใต้มากนะครับส่งผลสภาพอากาศนะครับในวันนี้จะส่งผล ต่อสภาพอากาศที่มีความแปรปรวนนะฮะไม่เสถียรเลยสำหรับพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้แปรปรวนสูง โดยเส้นทางการเดินทัพของแนวลมพี่น้องเห็นไหมครับของลมมรสุม เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลวันนี้พัดเป็นกระแสหลักจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเข้าหน้าหนาวเต็มตัวนะฮะ ไหลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องพี่น้องสังเกตเป็นจุดๆนะครับผมให้ดูในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกก่อนพี่น้องสังเกตไหมครับว่าลมที่พัดเข้าหาสองพื้นที่นี้ไม่ได้พัดตรงตรงทื่อๆนะฮะแต่มีลักษณะการพัดสอบลู่เข้าหากันหรือ convergence ในบางจุด โดยพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ด้านบนและอ่าวไทยตอนบนด้านล่างเข้าไปนะฮะซึ่งลมลักษณะนี้นะฮะแม้ไม่แรงจัดแต่มันก็ช่วยหอบความชื้นเข้าไปปะทะกับอากาศมวลอากาศเย็นที่ลอยอยู่นั่นเองนะฮะ แต่ในพื้นที่ภาคกลางนะครับลมพัดผ่านในลักษณะทิศตะวันออกค่อนไปทางตะวันออกเฉียงใต้นะฮะในบางจังหวะเป็นการพัดนำความชื้นเข้ามาสะสมครับ ไม่ได้เป็นลมแห้งๆจากทางทิศเหนือเลยทีเดียวในพื้นที่ภาคกลางนะครับ โดยพื้นที่ภาคใต้นะฮะซึ่งเป็นจุดไฮไลท์นะฮะพี่น้องดูตรงอ่าวไทยสิครับเส้นลมมรสุมพัดค่อนข้างแรงยาวเป็นทางด่วนเลยเห็นไหมครับอัดเข้าหาฝั่งอ่าวไทยโดยตรงถ้าสังเกตดีๆจะเห็นแนวลมที่พัด เข้ามานะฮะเขาพัดยกนะฮะเฉียงขึ้นในลักษณะยกท็อปนะฮะแล้วก็ล่องนะฮะ พาดผ่านพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างรวมถึงมีการพัดสอของลมสองระดับ บริเวณหน้าฝั่งปัจจัยเหล่านี้ทางอุตุนิยมวิทยาเขาเรียกว่าเป็นตัวปั๊มนะครับก็คือเมฆฝนนะฮะตัวปั๊มเมฆฝนชั้นดีเลยครับพี่น้องเพราะว่าลมที่แรงขนาดนี้จะหอบไอน้ำมหาศาลนะฮะเกิดการเสียดสียกตัวรุนแรงเมื่อปะทะชายฝั่ง และถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของลมระดับบนนะฮะเราจะเห็นพื้นที่ภาคเหนือบนนะฮะมีกระแสลมตะวันตกนะฮะ กระแสลมฝ่ายตะวันตกนะฮะ westerly wind นะครับพัดผ่านอยู่ในวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับแม้กำลังจะไม่แรงมากแต่ลักษณะการไหลของลมนะยกไปเห็นไหมครับยกขึ้นข้างบนก็เป็นตัวช่วยดึงช่วยดูดนะครับอากาศด้านล่างให้ลอยตัวขึ้นได้ในบางจังหวะ หากด้านล่างมีความชื้นพอนะครับ ขณะที่ในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกลมระดับบนในทิศทางตะวันออกหรือตะวันเหนือซึ่ง เป็นยังไงครับพี่น้องก็สอดคล้องนะฮะหรืออินเฟสกับลมระดับล่างครับลักษณะนี้ก็จะช่วยประคองกลุ่มเมฆให้เคลื่อนตัวไปในทิศทางเดียวกันได้ แต่ในพื้นที่ภาคใต้ตรงนี้สำคัญครับพี่น้องมองดีๆเลยนะครับลมระดับบนห้าร้อยเฮกโตปาสคาลพัดเป็นลมฝ่ายตะวันออก นะฮะเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกที่ยังคงมีกำลังปานกลางนะครับพัดเข้าปกคลุมลักษณะนี้นะครับเมื่อเจอกับลมมรสุมระดับล่างที่แรงมันก็จะเกิดที่ภาวะที่ เราเรียกว่าวินเชียร์นะครับในแนวดิ่งที่เหมาะสมนะครับก็คือลมเฉือน ก็คือลมล่างหอบความชื้นลมบนช่วยพัดกระจายยอดเมฆนั่นก็หมายความว่าท้องฟ้าทางภาคใต้วันนี้เปิดไฟเขียวเลยนะครับทั้งหมด ให้เมฆฝนก่อตัวในแนวตั้งได้อย่างอิสระแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับในวันนี้ดังนั้นนะครับพี่น้อง เมื่อเราเอาภาพจิ๊กซอว์ทั้งสามส่วนคือความกดอากาศลมล่างและลมบนเนี่ยครับมาต่อกันนะฮะบนโมเดลคาดการณ์ฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะเห็นภาพสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้ดังนี้ฮะ พื้นที่ภาคเหนือยังคงมีฝนทั่วไปในบางจุดโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนเกิดจากกลไกเย็นช้อนร้อนชื้นครับความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปะทะกับอากาศอุ่นที่มีความชื้นสะสมจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้มี รวมถึงมีคลื่นนะฮะพี่น้องคลื่นเห็นไหมครับลูกศรสีเหลืองกระแสลมตะวันตกเป็นตัวดึงอากาศขึ้นไปก็ทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นฝนได้โดยเฉพาะเหนือบนก่อนที่อากาศจะเย็นลงฮวบฮาบนะครับในวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคอีสานนะฮะฝนจะน้อยกว่าภาคเหนือนะครับเพราะในวันนี้ลมจะแรงนะครับสาเหตุจากลมระดับล่างที่พัดแรงนั้น ก็เริ่มนำพาอากาศแห้งเข้ามาแทนความชื้นอย่างรวดเร็วก็ทำให้เมฆฝนก่อตัวได้ไม่นานก็จะถูกลมพัดกระจายไปนะฮะ ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกก็วันนี้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาประกอบกับแนวปะทะอากาศนะฮะ ก็ทำให้มีฝนนะฮะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะพื้นที่หน้าเขาที่รับลมนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านล่างชายฝั่งทะเลนะครับทั้งสองพื้นที่ ภาคใต้นะครับนี่คือพื้นที่น้ำจากฟ้าของแท้นะครับในวันนี้นะครับพี่น้องการที่ลมมรสุมมีกำลังแรงนะครับยาวพัดสอบเข้าหาฝั่งบวกกับลมระดับบนที่เปิดช่องทางสะดวก ไม่มีความกดอากาศสูงมากดทับอีกต่างหากนะฮะทำให้ไอน้ำมหาศาลถูกเปลี่ยนเป็นเมฆฝนขนาดใหญ่นะครับพี่น้องปะทะเข้ากับชายฝั่งโดยตรงส่งผลให้ฝนตกปานกลางขึ้นไปและฝนหนักแช่ได้นะครับในเวลานานในวันนี้ จากโมเดลคาดการณ์นะครับพี่น้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับ สิบแปด พฤศจิกายนไปถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน พื้นที่ภาคเหนือเช้านี้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียส โดยเฉพาะขอบชายแดนด้านบนอากาศอยู่ในเกณฑ์เย็นถึงหนาวอุณหภูมิโดยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก องศาแถวแถวแม่สายเชียงแสนนะครับเชียงรายแล้วก็แม่อายฝางเชียงใหม่ พื้นที่ฝนนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายพะเยาน่านตากและเพชรบูรณ์ ภาคอีสานอุณหภูมิทรงตัวถึงลดลงเล็กน้อยในตอนบนสุดของภาคนะครับส่วนตอนล่างอุณหภูมิยังใกล้เคียงเมื่อวานนะฮะอากาศเย็นนะครับอุณหภูมิโดยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสจุดที่หนาวเย็นที่สุด สิบแปดถึงสิบเก้า องศาอำเภอนาแห้วอำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรือและจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ตอนบนของจังหวัดนครพนม มีกับจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยนะครับพื้นที่อีสานเกิดขึ้นได้แถวชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ไปดูภาคกลางครับพี่น้องอากาศยังปกตินะครับยังไม่เข้าเกณฑ์อากาศเย็นเท่าไหร่ในวันนี้ยกเว้นพื้นที่ชายขอบด้านภูเขาตะวันตกนะครับอุณหภูมิโดยประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จุดต่ำสุดนะฮะก็อยู่แถวๆนั้นนะครับทองผาภูมิและอำเภอบ้านไร่นะครับทองผาภูมินี่กาญจนบุรีบ้านไร่ก็อุทัยธานีแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเป็น ได้บริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีลพบุรีสระบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับอากาศยังคงปกตินะครับอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาจุดต่ำสุดจะอยู่พื้นที่ใกล้ภูเขาก็คือนครนายกและปราจีนบุรีในขณะที่จะมีฝนฟ้าคะนองนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกในวันนี้ระดับเล็กน้อยถึงปานกลางโดยทั่วไปนะครับบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราระยองชลบุรีจันทบุรีและตราด สำหรับภาคใต้นะครับอากาศค่อนข้างอุ่นและชื้นนะครับอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองเป็นบริเวณกว้างในระดับปานกลางขึ้นไปถึงหนักได้ครอบคลุมจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับสปป.ลาวเพื่อนบ้านนะครับอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยหนึ่งองศานะครับลาวตอนบน แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับในขณะที่ลาวตอนใต้อากาศเย็น สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาต่ำสุด สิบสองถึงสิบสี่ ที่แขวงหัวพันและแขวงเชียงขวาง รวมถึงพงสาลีด้วยกลับจะมีฝนฟ้าคะนองบริเวณลาวเหนือนะฮะลาวบนนะครับบ่อแก้วหลวงน้ำทาพงสาลีอุดมไซหลวงพระบางหัวพันและไซยบุรีปิดท้ายกันที่คลื่นลมนะครับพี่น้องคลื่นลมทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงกว่าปกตินะครับพี่น้องชาวเรือในขณะที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงสองเมตรและฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ